รถทรงป๋าแต่ใจหนุ่มเขาเรียกว่าไม่ปล่อยให้ใจชราภาพครับ ขับ Estate คันนี้
Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Estate คันนี้แน่ถูกใจพ่อบ้านแอบซิ่งหลายๆคนนะครับ จริงๆ คันนี้มันก็เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Dynamic จากโรงงานอยู่นะครับ แต่ถูกปรับแต่งให้เป็น เอ เอ็ม จี ซี หกสิบสาม นะครับหรือหน้า จี ที โลโก้ เอ เอ็ม จี นี่ครับเสน่ห์ Estate เบรกฟ้าซะด้วย ภายในคันนี้ก็เป็นภายใน เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ หลังคาเป็น Panoramic Sunroof เบาะแดงจากโรงงานเลยฮะเป็นดำเบาะแดงโคตรหล่อ ระบบ Infotainment ก็แบบครบๆเลยครับ เครื่องเสียงเป็น Burmester แอบแต่งก้าน Paddle Shift หน่อยๆนะฮะ ช่อง แอร์ เอ เอ็ม จี เลขไมล์คันนี้สูงหน่อยนะครับ อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลแต่ไมล์แท้นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบ plug-in hybrid นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า
ใช้งานเน้นประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงใช้ได้เอ่อเน้นเรื่องของ performance การขับขี่ใช้ได้อเนกประสงค์ใช้ในครอบครัวสำหรับคนที่แบบเบื่อรถ เอส ยู วี อ่ะไม่อยากขับ เอส ยู วี ไม่อยากขับรถสูงอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนิดนึงเนี่ยเนี่ยแตะคันเร่งปุ๊บติดเลย โอ้โห ตึงลึก นี่
ใครอยากมาหวดคันนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ข้ามเลขเจ็ดนะฮะ อย่ารอช้าครับผมโคตรเล้า เพิ่มเติมยังไงหลอกถามมาได้นะครับผม